ราคาทองไทยขยับลงเล็กน้อยหลังเงินบาทยังอ่อนค่าตามตลาดโลกส่วน gold spot ร่วงหลุด 1,920 ดอลลาร์สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัส 7 กันยายนโกลาแล้วก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround ไปดูราคาทองคำไทยเช้านี้ก็ลดลง 50 บาทสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกอยู่ที่ 32,300 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 32,200 บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ 35.57 บาทต่อดอลลาร์ทั้งนี้เงินบาทก็อ่อนค่าลงจากวันนี้เล็กน้อยเนื่องจากดอลลาร์ได้ปรับตัวแข็งค่าหลังจากที่ทางสหรัฐประกาศดัชนีภาคบริการเดือนสิงหาคมก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35.45 ถึง 35.70 บาทต่อดอลลาร์ทาง Shining Gold มองว่าราคาทองคำไทยร่วงลงเล็กน้อยตามแรงเทขายจาก gold spot แต่ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินบาททำให้การพักฐานของราคาทองคำไทยเป็นไปอย่างช้าๆอย่างไรก็ดีนักลงทุนก็ยังรอการพักฐานต่อไปนะครับเพื่อเข้าซื้อได้รอบส่วนนักลงทุนระยะกลางที่รอสะสมยังคงต้องรอไปจนกว่าจะต่ำกว่า 32,000 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับทางนี้ Shining Gold ให้แนวต้านราคาทองคำไทยวันนี้ไว้ที่ 32,280 บาทแล้วก็ 32,380 บาทส่วนแนวรับอยู่ที่ 32,230 แล้วก็ 32,080 บาทไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลงอีก 9 ดอลลาร์เป็นการปิดตลาดในแดนลบ 5 วันทำการติดต่อกันโดยราคา gold spot ปรับตัวลดลงหลุดแนวรับ 1,920 ดอลลาร์โดยได้รับแรงกดดันจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นแล้วก็ bond yield สหรัฐพุ่งสูงขึ้นหลังสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ISM นะครับเปิดเผยดัชนีภาคบริการสหรัฐเดือนสิงหาคมพุ่งขึ้นสู่ระดับ 54.5 สูงกว่าที่คาดการณ์ที่ระดับ 52.5 แล้วก็สูงกว่าเดือนกรกฎาคมที่ 52.7 โดยดัชนีสูงกว่าระดับ 50 ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 8 แล้วนะครับบ่งชี้ว่าภาคบริการของสหรัฐยังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องขณะที่ CME Group ระบุว่าหลังจากที่สหรัฐเปิดเผยดัชนี ISM ภาคบริการนักลงทุนก็ให้น้ำหนัก 48.8% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ในการประชุมวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับและก็ให้น้ำหนัก 93% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 19 แล้วก็ 20 กันยายนนี้นะครับไปดูกองทุน SPDR กลับมาขายทองคำอีกแล้วนะครับเช้านี้ปล่อยออกไปมากถึง 31.1 ตันนะครับก็มักจะขายออกมาในช่วงที่ราคาปรับตัวลดลงอย่างเงี้ยครับก็ต้องรอดูว่า SPDR จะยังคงขายต่ออีกหรือเปล่านะครับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 4,000 รายสู่ระดับ 232,000 รายแล้วก็ติดตามการแถลงของประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียด้วยนะครับมาดูกันว่าจะยังคงเดินหน้าหนุนขึ้นดอกเบี้ยต่อไปอีกหรือไม่ไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศ YLG มองว่าราคาทองคำมีแรงขายเพิ่มขึ้นจนสร้างราคาระดับต่ำสุดใหม่ในรายวันต่อเนื่องแนะนำเปิดสถานะขายทำกำไรระยะสั้นหากราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน 1,930 แล้วก็ 1,939 ดอลลาร์ได้ปิดสถานะขายทำกำไรหากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับ 1,912 แล้วก็ 1,884 ดอลลาร์สถานะขายตัดขาดทุนหากราคาผ่านแนวต้าน 1,936 ดอลลาร์ด้านอินเตอร์โกระบุว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 2 ปีซึ่งมีความอ่อนไหวต่อนโยบายการเงินของเฟดพุ่งทะลุระดับ 5% เมื่อคืนนี้นะครับท่ามกลางการคาดการณ์ว่าการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อและก็มากดดันราคาทองคำทั้งนี้อินเตอร์โกให้กรอบราคาทองคำวันนี้มีแนวรับที่ 1,915 หรือว่า 32,200 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 31,935 ดอลลาร์หรือว่า 32,400 บาทขณะที่ ARR Gold Trading ระบุว่าการดีดตัวขึ้นมาทดสอบเส้นแนวโน้มขาลงและลงต่อทันทีชี้เห็นว่าแรงขายยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและกำลังลงไปยังแนวรับบริเวณ 1,910 ดอลลาร์นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงอาจจะพิจารณาแบ่งเงินทุนเป็นหลายส่วนมารอเข้าซื้อตามแนวรับและก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อนะครับโดยพิจารณาตัดขาดทุนหากราคามีการปรับฐานลงต่ำกว่า 1,890 ดอลลาร์ ARR Gold Trading ให้แนวรับไปที่ 1,910 1,900 แล้วก็ 1,890 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,925 1,930 แล้วก็ 1,940 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมโมดิตี้ให้แนวรับรายวันที่ 1,912 1,906 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,924 แล้วก็ 1,931 ดอลลาร์อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับช่วงบ่ายผมคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสกันนะครับไปดูกันว่าหลังจากที่ราคา gold spot ร่วงลงติด 5 วันนี้นะครับแนวโน้มจะไปยังไงต่อนะครับแนวรับเดิมแถว 1,884 จะลงไปถึงหรือเปล่าหรือว่าจะมีสัญญาณการกลับตัวแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดและก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ